คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่2ตอนที่8ศึกษา ศูนย์ เศรษฐี เศษ สกปรก สงบ สงสาร สตรอเบอรี่ สตางค์ สนาม สนุก สบาย สมเด็จ สมบัติ สมบูรณ์ สมมุติ สมอง สมาธิ สมุด สร้อย สร้าง สวัสดี สหกรณ์ สัญญา สัตว์ สามัคคี สำคัญ สำหรับ สุนัข สุเรา เสด็จ เสร็จ เสา แสดง หญิง หน่วย หนอง หมอน หน่อย หนัก หนัง หนาว หนีบ หนุน หนุ่ม หมด หมวก หมอก หมอน หมอบ มัน หมาก หมาย หมุน หยอก หยอด หยิบ หยุด รอก หล่น หลบ หลวม หลอก หลอด หลัง หลับ หลาน หลาย หลุด หลุม หวัง หวัด หวาน หว่าน หาร เหนียว เหนื่อย เหม็น เหมือน เหยียด เหยียบ เหยี่ยว เหล็ก เหลือง แหลม แหวน องค์ องุ่น อธิบาย อนามัย อยาก อย่าง อร่อย อวัยวะ อันตราย อัศจรรย์ อาการ อากาศ อาคาร อาจ อาจารย์ อาชีพ อาศัย อาหาร อิฐ อิสลาม แอปเปิ้ล ไอศกรีม